รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการรสโอชากับผมมรกตโกมลบุตรนะครับ เราจะเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ 8:30 นจนถึง 9 โมงครับ รายการของเรานำพาร้านอาหารอร่อยๆ มาแนะนำให้คุณได้รู้จักกันนะครับ ในรายการของเรานะครับก็จะมีทั้ง street food ครับซึ่งก็ถือว่าเมืองไทยของเรานี้เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเลยเกี่ยวกับ street food มาให้คุณนั้นได้รู้จักกันนะครับ แล้วก็ยังจะมีร้านในตำนาน ไม่ว่าจะมีอายุมาแล้ว 20 ปี 30 ปี 40 ปี บางทีเป็น100 ปี เราก็นำมาเสนอเช่นกันนะครับ และก็ตบท้ายกันด้วยของหวานครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการล้างปากไปในตัวนะฮะกับรายการรสโอชาของเราครับ ในช่วงแรกนะครับ street food ของเราครับแหม่ร้านอาหารตามข้างทางนะฮะในกรุงเทพมหานครเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว วันนี้เราเลยอยากขอไปลุยย่านพญาไทครับ เพราะว่าเรารู้ว่ามี 2 ร้านที่น่าสนใจ เริ่มจากร้านแรกครับนั่นก็คือร้าน Garden Slad นั่นเอง เราไปทานอาหารเพื่อสุขภาพกัน มาทำร้านสลัดการ์เด้น ตั้งแต่เมื่อไหร่
ถ้าเริ่มทำที่พญาไทที่นี่นะคะ เมื่อมกราปีที่แล้ว
ทำไมถึงมาทำร้าน Garden Slad เริ่มต้นมายังไง
ยาวมากเลย
ได้เรามีเวลา
<laughs> เรื่องจริงเปิดร้านเล็กๆแถวบ้าน
อืม
แล้วแถวบริเวณบ้านนะคะเขาเป็นฟาร์มปลูกผัก
อืม
ก็มีที่ว่างอยู่ ก็เลยลองปลูกเล่นๆดู
อืม
แล้วก็รับผักจากแถวบ้านแถวนั้นมาขาย วันหนึ่งเคนก็เลยมาบอกว่าเนี่ยลองมาเปิดที่นี่ดูไหมสนามจริงแล้วนะ
จริงๆแล้วไหมกับเคนก็ทำร่วมกันมา
ค่ะ
โดยที่เคนก็บอกว่านี่คือเงินก้อนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันนะ
ใช่เป็นเงินที่เขาทำงานเก็บสะสมมาตั้งแต่ตอนเรียน
เออ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นเงินที่เขาเก็บนะเขาหมดหน้าตักตรงนี้เลยนะ
เออ เออเออเออ
<laughs> เราห้ามเจ๊งกันนะอะไรอย่างนี้
<laughs> คือถ้าไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่เหลือนะ
ใช่
อะไรประมาณแบบนี้นะอ่าฮะ มีน้ำสลัดอะไรบ้างที่นี่
ที่นี่มี basic ก็จะเป็นงาข้นญี่ปุ่นซีอิ๊วญี่ปุ่น
อืม
Thousand Island น้ำซีซ่า
อืม
แล้วก็จุดเรียกลูกค้าหมายว่าน่าจะเป็นน้ำ spicy หมายมันจะเป็นน้ำสลัดแบบเผ็ดนะคะที่
คือมันจะมาพร้อมกับพวกสลัดแซลมอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แต่ปกติก็คือว่าถ้าอยากทานอ่ะน้ำสลัดนี้ก็สั่งสลัดอะไรก็ได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำ spicy
ล่าสุดมีน้ำสลัดวาซาบิ
ใช่ล่าสุดเปิดร้านใหม่ทำลองทำน้ำวาซาบิดู
อ่าฮะ
ก็ลองไปชิมของร้านอื่นๆก็เขาติดหวานเราไม่ค่อยชอบกินหวานเท่าไหร่ก็เลยลองปรับสูตรก็เป็นวาซาบิของ
อือฮึ
Garden Salad
อ่าฮะ
ค่ะ
มาถึงเมนูบ้างคราวนี้เอาสลัดก่อนเมนูที่ขายดีมากๆของร้านนี้คือเมนู
สลัดไก่อบ
อ่านะฮะก็จะมีผักมีไก่อบ
ใช่ ค่ะ
และก็มี
ไข่ต้ม
ซึ่งก็สามารถเลือกน้ำสลัดได้
ใช่แต่ถ้าไม่เลือกก็จะมัดมือชกให้เลยเป็นงาน้ำข้น
อ่ามีสลัดอะไรอย่างอื่นอีก
ก็จะมีหมูย่างสลัดกุ้งทูน่า basic ค่ะซีซ่าแซลมอนลมควัน
อืม
แล้วก็ ตัวใหม่เป็นปูอัดวาซาบิยำสาหร่าย
อืมครับ นอกจากนั้นยังมีเมนูอื่นๆที่โอเคคนรักสุขภาพจะกินสลัดก็กินสลัดไปแต่ถ้าอยากจะอิ่มท้องเราก็มีข้าวด้วย
ใช่มีข้าวมื้อกลางวันต้องกินข้าวมีข้าวยำหมูข้าวยำไก่ข้าวหมูตุ๋นค่ะแล้วก็เพิ่มมาใหม่มีข้าวไข่ระเบิดกับข้าวผัดหนำเลียบ
อ่าฮะ อืม
อืม
อืมอันนี้ก็เป็นอาหารจานเดียว
ใช่แล้วก็มีสปาเกตตี้แทรกมานิดนึง
นะฮะ อ่าฮะครับผมซึ่งข้าวจะใช้ข้าว
ข้าวใช้เป็นสามกษัตริย์ก็จะ healthy นิดนึงมีข้าวแดงเป็นไรซ์เบอร์รี่ผสมข้าวหอมมะลิข้าวกล้องนิดหน่อยอะค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะครับผมส่วนใหญ่แล้วราคาของสลัด เป็นยังไงอาหารของร้านเรา
เริ่มต้นที่60บาท
อืม
ข้าวก็จะ60บาทราคาเริ่มต้นนะคะ Garden Salad ก็จะมีผักกับน้ำสลัดให้เลือก60บาทเหมือนกัน อย่างสลัดไก่ที่พูดไปตอนแรกก็100บาท
อืม อืม
อิ่มเลยร้อยเดียว
ร้านเราเปิดปิดกี่โมง
เปิด10โมงแล้วก็เลิกรับออเดอร์ประมาณ2ทุ่มครึ่งค่ะแล้วก็นั่งทานได้จนถึง3ทุ่ม
อ่าฮะ บอกหน่อยครับว่าสมมุติถ้าจะมาร้าน Garden Salad เนี่ยมันอยู่ตรงไหนยังไง
เลยรถไฟฟ้าพญาไทก็เลยกรมปศุสัตว์นะคะตรงมาเรื่อยๆมุ่งหน้าเหมือนจะไปสยามร้านอยู่ติดถนนใหญ่แล้วก็จอดรถได้ในปทุมวันรีสอร์ทค่ะ
อ่า มี Facebook ป่ะ
Facebook มีค่ะ search หาร้านได้นะคะแล้วก็ติดตามได้ใน Facebook Garden Salad by Michu ค่ะ
มิชู
Michu
มิชูนี้คือเป็น
ชื่อย่อมันจากนามสกุล3ตัวแรก
ร้านที่ 2 ที่เราจะแนะนำในวันนี้นะครับนั่นก็คือร้านบังดี้นั่นเองครับขายข้าวหมกไก่นะครับแล้วก็รวมไปถึงซุปหางวัวด้วย พี่กบครับ
จ๋า
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าร้านบังดี้เนี่ยเริ่มต้นมายังไงครับ
ค่ะ ร้านบังดี้เริ่มต้นมาประมาณ20 ปีแล้ว
อืม
แต่ว่าเมื่อก่อนเราขายแต่ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดนะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อ่า อ่า
พอมาอยู่พญาไทก็ มาขายเป็นพวกข้าวหมก
ข้าวหมก
อ่า
หมกนี่ก็มีทั้ง
หมกธรรมดา
อ่า
แล้วก็มีหมกไก่ทอดเครื่องหมกไก่ย่าง
อ่า
หมกปลาหมกเนื้อหมกข้าวหมกกุ้งแม่น้ำ
อ่า อ่า โอ้มีด้วย
ใช่ค่ะ
และได้ข่าวว่าที่เด็ดเนี่ยถ้ามาวันศุกร์
ต้องมีข้าวหมกแพะเลยต้องโดนข้าวหมกแพะเลย
ซึ่งวันนี้เนี่ยมาไม่ใช่วันศุกร์ก็เลยอดข้าวหมกแพะนั่นเอง
ใช่ อ่า
นอกจากข้าวหมกต่างๆแล้วมีอะไรครับ
ก็มีซุปหางวัว
อืม
ซุปเนื้อ
อืม
ซุปไก่
ครับ
แล้วก็อาหารว่างก็จะเป็นลูกชิ้นเนื้อปิ้งแล้วก็
อืม
ขออนุญาตเสิร์ฟข้าวหมกปลารสชาติดีนะครับ
มีเกี๊ยว
ครับ
เผือกทอด
อ่าฮะ
เนี่ยแหละค่ะที่เป็นอาหารแนะนำเกี๊ยวเผือกทอดเนี่ยต้องทานกับก๋วยเตี๋ยวได้ทานว่างของว่างได้
อ๋อ อ่าฮะ ข้อสำคัญอันนึงข้าวหมกเห็นบอกว่าเป็นข้าวหมกสามสียัง่ไงพี่กบอธิบายหน่อย
ใช ข้าวหมกร้านบังดี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับข้าวหมกทั่วไปอะนะคะข้าวหมกที่ร้านเนี่ยจะเป็นสไตล์อาราเบียนกับอินเดียน
อืม อ่า
ปนกัน
อ่า
ซึ่งข้าวหมกที่ร้านเนี่ยลูกค้าต่างชาติจะชอบมาก
อ่า
จะมาทานกันแบบเกือบทุกวันนะคะเป็นพวก
อือฮึ
European อะไรเงี้ยพวกยุโรปพวกเอเชียอะไรเราก็จะมาทานพวกอินเดียบังกลาเทศเนปาลอะไรเนี่ยจะมา
อืมพูดถึงซุปอีกหน่อยหนึ่ง
อืม
ซุปมีซุป
มีซุปหางวัวที่เด็ดเลยมาทานซุปหางวัวที่นี่นะคะถ้าไม่เปื่อยเนี่ยนะคะเอาเงินคืนไปเลย
คือซุปหางวัวนี่เปื่อยมาก
ต้องเปื่อยมากๆแล้วก็นุ่มแล้วมันจะแบบเป็นวุ้นๆนะเนาะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันจะอร่อยมากเลยแล้วก็ซุปไก่
ครับ อ่า
ถ้าคนไม่ทานเนื้อก็จะเป็นซุปไก่แล้วก็ซุปเนื้อ
อ่า อ่า
แต่ซุปหางวัวเนี่ยแบบทีเด็ดน่ะ
ขอแนะนำเลยใช่ไหม
ใช่ทีเด็ดเลยค่ะที่
อ๋อ ข้อสำคัญครับนอกจากอาหารจะอร่อยแล้วยังมีแง่มุมดีๆจากบังดี้ครับที่เขาเล่าให้ทีมงานของเราได้ฟังกัน นี่คือบังดี้ที่เป็นชื่อร้านด้วย บังดี้อัธยาศัยไมตรีดีมากนะครับผมบังดี้อยากจะเสริมอะไรจากที่ภรรยาได้พูดไปบ้าง
ก็คืออย่างนี้
อืม
เราจะอธิบายให้ฟังว่า
ว่า
จริงๆแล้วร้านอาหารที่เราเปิดเนี่ย
อืม
ไม่ใช่แค่ร้านอาหาร คือลูกค้าที่ได้มากินข้าวที่นี่ผมบอกได้เลยนะ คุณจะมีส่วนร่วมในการทำบุญกับเรานะ
อ๋อ
เพราะอาหารของผมเนี่ยผมหักให้จานละ1 บาท
เออ
เพื่อการกุศล
โอ้เยี่ยมเลย
สมมติข้าว50 บาท
ครับ
ผมได้49 บาทผมไม่มีกล่องหยอด
ครับ
จานละ1 บาท
อืมอืม
ให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าจะมีส่วนร่วมในการทำบุญกับเรา
อ่า
เราไม่อยู่คนเดียวฮะ
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
แค่ผมส่งยิ้มมีรอยยิ้มให้พี่พี่ก็มีความสุข
อืม เออ
ผมก็ได้บุญแล้ว
เออจริงจริงจริง
ถูกไหมครับ ให้ยิ้มคือการให้ทานครับ
เออฮะ
อิสลามสอนแบบนี้ชัดเจน
ให้ยิ้มคือการให้ทาน
ครับผม
เป็นมุมมองที่ดีจากบังดี้นะครับ ได้รู้เรื่องราวของอาหารฮาลาลกันไปแล้วนะครับจากบังดี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับเพราะว่าร้านในตำนานเยอะแยะมากมายในเมืองไทยมีให้คุณได้ติดตามในรสโอชาครับ